ค่ะเพื่อนๆธาตุไฟลัคนาธาตุไฟเมษสิงห์ธนูยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การพยากรณ์ดวงความรักความสัมพันธ์นะ วันนี้เรามาทำหัวข้อแรนดอมนะคะ ถ้ารู้ว่าคุณยังรอเขาจะกลับมาหาคุณไหม ก่อนที่เราจะเข้าสู่การพยากรณ์ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากเลย ที่ติดตามกันมาตลอดทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่นะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนใดสนใจอยากเช็คดวงส่วนตัว สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดการจองคิวได้ผ่านช่องทาง ภายใต้คลิปนี้และขอฝากโปรแกรมดูดวงด้วยนะคะ ชื่อโปรแกรมสินแสบาร์โค้ดชีวิตจะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรี 30 วัน หากเพื่อนๆชอบประทับใจสามารถเติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะสำหรับธาตุไฟเมษสิงห์ธนูไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ดอม ถ้ารู้ว่าคุณยังรอเขาจะกลับมาหาคุณไหม ดูดวงนะคะ กวางแนะนำให้ดูลัคนาเป็นหลัก แล้วก็ดูราศีประกอบ ราศีประกอบนั้นเพื่อนๆจะยึดโยงแบบโหราศาสตร์ตะวันตก หรือว่าโหราศาสตร์ไทยก็ได้นะคะ เอาตามที่เราสะดวกเลยนะ มาค่ะ เรามาเปิดไพ่กัน ถ้าเขารู้ว่าเรายังรอ เขาจะกลับมาหาเราไหม เรามาเช็คพลังงานความรู้สึกของเขากันนะคะว่าเขารู้ไหมว่าคุณรอหรือไม่รอเขา เขารู้ไหมว่าคุณรอหรือไม่รอเขาอย่างไรคะความรู้สึกของเขา ไพ่เดทนะ มีไพ่ของการจบ จบแบบสมบูรณ์แบบ The World The World ราชาไม้เท้านะคะ 5 ดาบ Wheel of Fortune เขารู้ไหมว่าคุณรอหรือไม่รอ สิ่งที่เขารู้สึกตอนนี้เลยนะ คือ เขามองว่าทุกอย่างมันจบแบบไม่มีวันหวนกลับคืนไปเป็นเหมือนเดิมแล้ว เขาอาจจะดูจากพฤติกรรมฝั่งของคุณเองก็ไม่ได้อะไรกับเขานะคะ คือต่อให้เขามีแรงขับเคลื่อนนะ ที่อยากจะกลับเข้าไปในชีวิตคุณก็ตาม แต่เขาดูพลังงานจากฝั่งคุณ เขารู้สึกว่า ต่อให้คุณไม่มีเขาอะ คุณก็ไม่ได้โหยหาหรือ ไม่ได้เห็นว่าคุณจะอยู่ไม่ได้เพราะเขาตรงไหนเลย เขาอาจจะยังส่องคุณอยู่เรื่อยๆตามสื่อโซเชียล และเขาก็ไม่ได้เห็นความกระวนกระวายของธาตุไฟ ฉะนั้นสิ่งที่เขารู้สึกตอนนี้เขารู้สึกว่าคุณไม่ได้รอเขาเลยค่ะ ขอดูไพ่5ดาบ พลังงานของไพ่5ดาบคืออะไรคะ ไพ่ Lover หรือว่าธาตุไฟคุณมีรักใหม่ไปแล้ว คุณมีแฟนใหม่ไปแล้ว แล้วเขาก็รู้สึกว่าคุณก็ happy enjoy กับความสัมพันธ์ใหม่ตรงนั้น หรือถ้าบางคนธาตุไฟอาจจะยังไม่ได้มีใครใหม่ เขาก็มองว่าคุณรักตัวเองได้ดี คุณมีความสุขดีด้วยซ้ำในแบบที่คุณไม่ต้องมีเขา เขาอาจจะเห็นว่าคุณสามารถมีความสุขด้วยตัวเองได้ โดยที่เขาไม่ต้องยืนอยู่ตรงนั้นคุณก็อยู่ได้ แสดงว่าตั้งแต่คุณกับเขาจบความสัมพันธ์กันมานะคะ เขาก็ยังได้รับรู้ความเคลื่อนไหวของคุณอยู่ แต่เพียงแค่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ระบุตัวตน ให้คุณรับทราบว่า เขายังแอบส่องคุณอยู่นะ มาดูกันนะคะว่า และเขารู้สึกยังไงกับคุณ ปัจจุบันนี้ตอนนี้ธาตุไฟ เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ 10ถ้วย เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาไม่ชอบเลยที่คุณมีความสุข มีไพ่เด็กดาบเข้ามา The Moon แอบมีอิจฉาเบาๆหรือเปล่าเนี่ย เขารู้สึกยังไงกับคุณตอนนี้ นั่นไง5ไม้เท้า ทำไมเขาไม่แฮปปี้เวลาที่คุณมีความสุขอะ เหมือนเขาอยากได้ความสุข ในจุดที่คุณมีบ้าง เขาจะมองว่าคุณแฮปปี้เกินไปหรือเปล่า ในช่วงเวลาที่ไม่มีเขาอะ เหมือนเขาเองก็อยากจะเอาชนะ คุณอยู่ลึกๆนะ แต่เพียงแค่ว่าเขายังทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ เขาอาจจะต้องจำยอม เป็นการยอมแพ้พ่ายแพ้ไปก่อนนะคะ เขาอาจจะกำลังหาจังหวะ หรืออะไรสักอย่างนึงอะ เพื่อที่จะเอาชนะคุณให้ได้เหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้เขาอาจจะแบบไม่ได้แสดงตัวตนว่าเขาอะยังอยู่ในชีวิตคุณนะ จริงๆแล้วก็คือยังไม่ได้ไปไหน การที่คุณมองเห็นบรรยากาศว่าเขาหายไปจริงๆแล้วเขาไม่ได้หายนะคะ เขายังเป็นมนุษย์ล่องหนที่วนเวียนอยู่รอบตัวคุณ ซึ่งคุณอาจจะสัมผัสเขาได้เป็นบางช่วงเวลาเท่านั้นนะธาตุไฟ บางช่วงคุณก็ อาจจะสัมผัสเขาไม่ได้เลย แต่บางช่วงเวลาเขาอาจจะมีการวนกลับเข้ามาในชีวิตคุณ อาจจะเป็นการเตาะมาเบาๆให้คุณยังรู้สึกว่าเขายังอยู่ในชีวิตคุณนะ เหมือนเขาอะ คอยดูเรื่องราวชีวิตของคุณอยู่ ว่าคุณเป็นยังไงบ้าง อารมณ์ประมาณว่าตอนเนี้ยคุณก็สุขดีนั่นแหละ แต่เขาก็ไม่ได้ชอบภาพบรรยากาศตอนเนี้ยของคุณในไลฟ์สไตล์ของคุณที่ดูแฮปปี้จัง เขาอาจจะอยากเห็นนะ อยากเห็นในโหมดของความทุกข์อะ อยากให้คุณมีความทุกข์นะคะ เขาอาจจะใช้จังหวะช่วงนั้นเวลานั้นน่ะเข้ามาซ้ำเติมเราหรือเปล่า จากไพ่นะ มาดู5ไม้เท้า ทำไมเป็นอย่างนั้นก็ไม่รู้ เหมือนคุณสองคนมีอดีตอะไรที่มันจบไม่สวยไหม ขอดูไพ่5ไม้เท้าหน่อยนะคะ ธาตุไฟ Emperor รู้ป่ะว่าพลังที่ปกป้องธาตุไฟทุกวันนี้คืออะไร คือความสุขของคุณ ฉะนั้นเวลาคุณจะโพสต์โซเชียลแชร์บทความหรืออะไรก็แล้วแต่ อย่าพยายามให้เขาเห็นความทุกข์ใจของเรา ถ้าเราจะมีความทุกข์อะไรสักเรื่อง เราไม่จำเป็นต้อง เอาพลังลบลงในสื่อประกาศให้เขาหรือใครรับรู้ เพราะเขาอะเหมือนจ้องจะเห็นด้านนั้นของคุณ นะคะ เขาอยากเห็นด้านที่คุณมีความทุกข์มากกว่าความสุข ฉะนั้นเราอย่าทำให้เขามีวันเห็นด้านที่เรามีน้ำตาเด็ดขาดนะธาตุไฟ ถ้ายิ่งคุณมีความสุขกับชีวิตเขายิ่งจะทำอะไรไม่ได้เห็นปะเขายิ่งจะรู้สึกปุดๆอยู่ข้างในหรือเดือดๆอยู่ข้างในจากคนที่เคยเป็นคู่รักในวันนี้กลายเป็นคู่กรณีหรือบางความสัมพันธ์ก็กลายเป็นศัตรูกันไปเลยที่ ถ้ามีการกลับมาจะเป็นการกลับมาแบบแข่งขันกันอะ แบบเป็นเจ้ากรรมนายเวรอะเป็นการแข่งขัน แย่งชิงเขาเรียกว่าแย่งชิงความโดดเด่นซึ่งกันและกันนะคะมันจะเป็นแบบนั้นน่ะเหมือนเขาอะอยากจะใช้พลังอำนาจอะในการกดคุณเอาไว้ นะเพื่อยกตัวเองให้สูงขึ้นและเขานะคะจะทำได้จังหวะไหนล่ะเขาจะทำได้ก็ต่อเมื่อจังหวะที่คุณมีความทุกข์และคุณบอกให้เขารู้เขาจะใช้ความอ่อนแอของคุณน่ะเป็นสะพานเพื่อยกตัวเขาขึ้นมาว่าเขาสามารถควบคุมคุณได้ ฉะนั้นเรามาดูกันนะคะว่า เขามีใจอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณไหมล่ะ เขามีใจอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณไหม6ถ้วยอยากกลับเข้ามาแน่นอนไพ่6ถ้วยมาเลย6ถ้วย1เหรียญ8เหรียญนะคะ9ดาบ เขาอยากกลับมานะ แล้วก็มีไพ่2ถ้วยนะคะ อยากกลับเข้ามาแน่นอน 100% เขาอาจจะรู้สึกว่าในช่วงเวลาที่เขาอยู่กับคุณน่ะ เขารู้สึกสบายใจสบายกายมากกว่าการที่เขาแบบไปท่องยุทธภพคนเดียว หรือชีวิตเขาอะมันอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับการที่ มีคุณอยู่ในชีวิตแสดงว่าธาตุไฟอะคุณอาจจะให้ประโยชน์อะไรเขา หรือช่วงเวลาที่คุณ อยู่กับเขาอะเหมือนคุณเป็นคนหนึ่งที่ทำหน้าที่ คนรักได้ดี แบบเต็มที่เลยอะโดยที่คุณไม่ได้มีอะไรค้างคากับเขาแต่เขาอะยังรู้สึกค้างคากับคุณอะมันเหมือนเขาอยากได้ในสิ่งที่คุณให้ แต่การที่เขาอยากได้ในสิ่งที่คุณให้มันอาจจะมองเป็นเรื่องของเงินทองวัตถุสิ่งของ ซึ่งมันอาจจะไม่ได้หมายถึงหรือรวมไปในเรื่องของความรู้สึกที่เรียกว่ารักด้วย ถ้ามันเป็นความรักอย่างเดียวมองว่า เขาอาจจะไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นน่ะแต่แสดงว่าสิ่งที่คุณให้ไม่ว่าจะเป็นผลประโยชน์หรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นสิ่งที่จับต้องได้ด้วยอะ แล้วก็บวกกับความรักที่คุณให้ด้วยความจริงใจด้วยแต่เขาอะกลับสลัดความรักนั้นทิ้งแล้วก็รับแต่สิ่งของหรือผลประโยชน์จากคุณเท่านั้นหรือเปล่าและเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาโหยหาและเขาอยากได้อีกหรือไม่ตอนนี้ธาตุไฟ สิ่งที่เขาเห็น ในชีวิตของคุณ คืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ใหม่ความรักใหม่ๆที่ธาตุไฟคุณดูแลคนรักคนปัจจุบันของคุณดีมากอะ ดีมากกว่าเขาจนเขารู้สึกว่าทำไมเขาถึง ไม่ได้เป็นคนนั้น ในวันนี้คนที่อยู่ข้างๆคุณเขาอาจจะแอบอิจฉาความสัมพันธ์ใหม่ๆใครคนนั้นก็ได้อะนะที่คุณนั้นน่ะ take care ดูแลคนคนนั้นเป็นอย่างดีนะคะแล้วเหมือนเขาว่าอยากจะกลับมาเป็นคนคนนั้นจังเลยอย่างเงี้ยอยากจะกลับไปแทนที่ความสัมพันธ์ใหม่ นะคะที่คุณมีอยู่ในปัจจุบัน ขอดูไพ่9ดาบ9ไม้เท้า เอาจริงนะเขายิ่งเห็นคุณมีความสุขกับความสัมพันธ์ใหม่มากเท่าไหร่เขายิ่งเจ็บปวดนะเนี่ยเขายิ่งรู้สึกว่าเขาจะแพ้ไม่ได้อย่างเงี้ยแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ไงอย่างที่บอกไป เนาะเขาทำอะไรไม่ได้เพราะว่าความสุข ของคุณน่ะมันเป็นตัวปกป้อง คุณในตอนนี้แต่คุณอย่าไปพลาดอ่อนแอหรือไปทำอะไรให้เขาเห็นนะคะราชาดาบเข้ามา เนี่ยเขาก็ต้องรอจังหวะต่อไปเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมีช่วงเวลาไหนบ้างนะคะที่คุณจะไม่ happy enjoy กับชีวิตที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้แล้วเขาก็ยังไม่รู้หรอก ก็ทำอะไรไม่ได้ไงสรุปก็คือทำอะไรไม่ได้ คือต่อให้อยากได้คืนแค่ไหน เขาก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆนะคะเพราะว่าคุณเองก็ไม่ได้เปิดช่อง ให้เขาเข้ามาในชีวิตของคุณเลยอะค่ะ ทำไมเขาถึงอยากกลับเข้ามาในชีวิตคุณ ทำไมเขาถึงอยากกลับเข้ามาในชีวิตคุณธาตุไฟ5ใบ7ไม้เท้า Hermit ทำไมเขาถึงอยากกลับเข้ามาในชีวิตคุณ เพราะว่าตอนที่เขา ไปเดินสายเส้นทางของตัวเองอะ ชีวิตเขาไม่ได้ดีเท่ากับการมีคุณไง เด็กเหรียญ เส้นทางที่ไม่มีคุณอะเขารู้สึกโดดเดี่ยวแล้วก็รู้สึกเศร้าเขารู้สึกว่าเขาแก้ปัญหาชีวิตของตัวเองไม่ได้อะแสดงว่าที่ผ่านมาธาตุไฟไม่ว่าเขาจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่คุณจะเป็นคนคอย support และคอยหนุนเขาอยู่เสมอ เนี่ยมันทำให้เขารู้สึกเสียดายในตัวคุณหรือต่อให้เขาออกไปไปเจอความสัมพันธ์ใหม่เขาก็รู้สึกว่าเขายังไม่ได้ โฟกัสที่ใครได้จริงๆอันนี้มันอาจจะเป็นความผิดพลาดของเขานะคะที่เลือกในเส้นทางของเขาเลือกที่จะไปมีความสัมพันธ์ใหม่เลือกที่จะทิ้งคุณไปแบบนี้ ราชินีถ้วย ความอ่อนโยนนะคะ8ดาบเขาเคยคิดว่า มันน่าจะมีใครสักคนที่ดีกว่าคุณ เขาเคยคิดแบบนั้น เหมือนกับเขารู้แหละว่าคุณดีกับเขาคุณดีกับเขาคุณทำหน้าที่ทุกอย่างได้ดีมากนะแต่ด้วยความที่เขาโลภมากพูดไปเลยเนาะด้วยความที่เขาโลภมากเขาคิดว่ามันจะต้องมีสิ่งที่ดีกว่าไปเรื่อยๆเขาก็จะตามหาสิ่งที่ดีกว่าไปเรื่อยๆสุดท้ายอ่ะ เขาอาจจะไปเจอก้อนหินไปเจอ แร่ที่มันไม่มีประโยชน์ก็ได้ นะคะแล้วตอนนี้เหมือนเขารู้สึกว่าเขายังหาใครที่มาแทนที่คุณไม่ได้หรือเทียบกับคุณไม่ได้เลยในตอนเนี้ยมันก็เลยทำให้เขารู้สึกอยากจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณน่ะ เราไม่ใช่ศาลาพักใจนะ พอตัวเองหาคนที่ดีกว่านี้ไม่ได้แล้วอยู่ๆแบบอยากจะกลับมาตั้งหลักแล้วถ้ามีใครที่เขารู้สึกว่า อ่ะดีกว่าคุณอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวก็ออกไปกับคนนั้นอีกอย่างเงี้ยมันก็ไม่แฟร์ไม่ยุติธรรมกับเราหรือเปล่า เราก็มีสิทธิ์เลือกในเมื่อเขายังคิดว่าตัวเขามีสิทธิ์เลือกและเราอ่ะจะอยู่ให้เขาเลือกทำไมเราก็เดินออกไปสิ ความสัมพันธ์ความรักนะคะทุกอย่างมันต้องมีความชัดเจน คนที่เจอความรักที่ดีอยู่แล้วอะแล้วคิดว่าตัวเองจะต้องหาคนที่ดีกว่านี้ได้อะหยุดคิด ซะความคิดเนี่ยเพราะสุดท้ายอาจจะไม่ได้อะไรเลยก็ได้จงรักษาสิ่งที่ดีเอาไว้มันไม่มีหรอกคำว่าดีกว่านี้ ถ้าเราคิดว่ามันจะมีดีกว่านี้มันก็จะต้องตามหาดีกว่านี้ไปเรื่อยๆทุกอย่างเป็นอนิจจัง ทุกอย่างเป็นอนิจจังทุกอย่างมีความไม่เที่ยงฉะนั้นพระพุทธเจ้าถึงบอกไงว่าจงพอใจในสิ่งที่เรามีถ้าหากว่าสิ่งที่เรามีนั้นน่ะเขายังไม่ได้ทำผิดอะไรเลยนะคะหรือเขายังแบบ ไม่ได้ทำอะไรให้เราทุกข์ใจเลยอย่างเงี้ยแต่เขาอะเหมือนกับที่ผ่านมาอยู่กับคุณเขาก็ไม่ได้มีความเสียใจอะไรคุณเองก็อาจจะไม่ได้ทำอะไรให้เขารู้สึก ไม่ดีนะเหมือนคุณเองก็ทำทุกอย่างให้มันดีอะแต่เขาลนหาที่ ที่จะไปตามหาสิ่งที่ดีกว่าเองก็ปล่อยเขาไปเถอะ มาดูนะคะ ในใจลึกๆอะเรามาดูกันว่าเขารักคุณไหม เขามีความรักให้คุณบ้างไหมอะเรามาดูให้ธาตุไฟหน่อยเนาะว่าในใจลึกๆอะตัวเขามีความรักให้คุณไหมคะ Magician นะ The Sun Magician The Sun 8ถ้วยจะเรียกว่ามันเป็นความรักไหมในใจ ลึกๆเหรอ เขามองว่ามันเป็นความดีอะธาตุไฟ มันเป็นความรักที่เขารู้สึกว่าเขาได้จากคุณเท่านี้แล้วเขาอยากได้อีกอะ มันเป็นความรักที่เติมเต็มเขาไม่พอ แต่เหมือนเขาอะเป็นผู้รับแม้เป็นผู้เรียกร้องมากกว่าที่เขาจะเป็นผู้หยิบยื่นให้กับคุณอีกอะ แต่เขาก็มองว่ามันยังไม่พอเขาก็ยังมองว่ามันจะต้องมีสิ่งที่ดีกว่าเนี่ย Magician The Sun 8ถ้วยคือไพ่หันหลังอะ คือรู้แหละว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณหยิบยื่นทุกอย่างด้วยความจริงใจด้วยความรักแต่เขาเลือกที่จะหันหลังไปเองเนี่ยเลือกที่จะออกจากประตูนี้ไปเองเห็นปะทั้งๆที่เขาก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าคุณรักเขาแค่ไหน เขาก็ยังคิดว่าคุณยังเติมเต็มเขาไม่พอแล้วเขาก็มองว่าเนี่ยมันต้องมีสิ่งที่ดีกว่านี้เห็นปะ Hierophant 7เหรียญเนี่ยแสดงว่าเขามองคุณที่ความดีมากกว่า อย่าไปตามหาความรักกับคนที่ไม่รู้จักพอ <laughs> เพราะเขาจะไม่มีความรักให้เราค่ะคนที่ไม่รู้จักพอนะ ก็จะตามหาสิ่งที่ดีกว่าไปเรื่อยๆอ่ะถ้าประเภทนี้มาบอกเลยว่าเห็นแก่ตัว จริง ขอดูไพ่8ถ้วย ความรักอะซื้อคนนี้ไม่ได้ แต่เงินซื้อคนนี้ได้ อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ 1ถ้วย เนี่ย เขารู้ว่าคุณรัก แต่เขารักคุณ ไม่เท่ากับที่คุณรักเขา จากไพ่นะ ทั้งหมด บางทีมันก็น่าน้อยใจนะ แต่คุณคงแบบไม่ได้รู้สึกกระทบกระทั่งอะไรแล้วล่ะ เพราะคุณเองก็ ไม่ได้เหมือนเดิมกับเขาเนาะ เหมือนธาตุไฟคุณก็ยอมรับความจริงในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วคุณเองก็แฮปปี้มีความสุขกับชีวิตของตัวเองไปแล้วอะมาดูซิว่าธาตุไฟตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง ตัวธาตุไฟนะคะว่าตอนนี้คุณเองเป็นยังไงบ้างเอ่ย ตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างคะธาตุไฟ มีไพ่4ถ้วย ตอนนี้เป็นยังไงบ้างตัวคุณ Devil 4ถ้วย Devil นะคะ Strength Strength อัศวินถ้วย โอ้โหธาตุไฟสุดยอดไปเลย5เหรียญขอขยาย5เหรียญ ธาตุไฟบางคนอาจจะมี ช้อยมีทางเลือกในเรื่องของความสัมพันธ์จนเราเองก็ไม่ได้อินกับความรักเท่าไหร่ในบางคนนะแต่บางคนอาจจะมีแฟนใหม่ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ความรักก็อยู่ในโหมดที่เรื่อยๆนะคะเวลาที่คุณจะ ลงอะไรคุณก็จะลงในส่วนที่มัน happy enjoy ส่วนใหญ่คุณจะลงในเรื่องไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของคุณ แบบว่าฉันมีความสุขต่อให้ฉันแบบไม่ได้มีความรักอะไรนะฉันก็อยู่ได้ด้วยตัวเองอะ คือคุณเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์หลากหลายอะซึ่งในกลุ่มเพื่อนในโซเชียลอะเขาจับ สังเกตคุณไม่ได้หรอกว่าจริงๆแล้วคุณ happy ในโหมดชีวิตแบบไหนเหมือนคุณเองก็ปรับตัวได้กับทุกโหมดชีวิตเข้าใจปะมันก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นเนี่ย4ถ้วยนะคะก็มาบอกว่ามีคนเข้ามาจีบคุณเยอะมากๆเลยค่ะตอนเนี้ยแต่คุณก็รู้สึกเบื่อๆยังไงก็ไม่รู้ก็ไม่ได้รู้สึกอินขนาดนั้น แต่ถ้าคุณอินกับใครอยู่นะคะมันก็จะเป็นความรู้สึกอินที่คุณเองอาจจะไม่ได้ประกาศบอกใครอะแต่อาจจะเป็นการสื่อสารนะคะในเชิงมุมปริศนาท้าคำใบ้นะเป็นลักษณะแบบ ซ่อนความลึกลับเอาไว้อะไรในตัวเองแล้วให้ผู้คนค้นหาในตัวคุณอะไรประมาณนี้คือมันเป็นสไตล์ของธาตุไฟอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีไพ่ Devil Strength คุณเป็นคนที่ควบคุมความรู้สึกของตัวเองได้เนาะ อัศวินถ้วยเนี่ยแสดงว่ามีความรักใหม่ๆเข้ามาเยอะ เนี่ยมีคนวิ่งไล่ตามธาตุไฟเยอะ5เหรียญ9เหรียญเนี่ย ฟีลลักษณะประมาณว่าเป็นคนที่เลือกได้อะคือฉันก็เลือกได้นะคะแล้วคุณก็ไม่ค่อยทำอะไรเว่นเว้อหรือดราม่าในเรื่องความรักอะไรให้ใครเห็นเท่าไหร่ นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นชีวิตของคุณที่มัน happy มีความสุข ก็จะเป็นลักษณะนั้นแล้วคุณก็ไม่ได้ทุกข์ใจอะไรกับความสัมพันธ์ที่มันจบไปแล้วด้วยแสดงว่าอะไรก็ตามที่คุณตัดไปแล้วนะธาตุไฟมันก็คือตัดจริงๆอ่ะมันไม่ได้แบบเป็นการวนเวียนหรืออะไรนะคะและอีกอย่างนึงต่อให้เขาวนเวียนกลับมาคุณก็เลือกที่จะเมินเฉยมากกว่าที่จะตอบรับอะไรอะนะคะ เรามาดูกันนะว่า เขาอะจะ action อะไรกับคุณไหมคนคนนี้ เขาจะ action อะไรกับคุณไหมคะ เขาจะ action อะไรกับคุณไหม High Priestess อัศวินดาบ The Fool มีการทักมาบ้างปะกวางมองว่ามีแนวโน้มที่จะมีบทสนทนาอะไรเบาๆที่เขาลองอะเหมือนทดลอง เข้ามา recheck คุณก่อนอะว่าถ้าเขาทำแบบนี้แล้วคุณจะตอบสนองอะไรเขาไหมอะ เนี่ยเหมือนเป็นการแอบทำเนี่ย แล้วก็มีไพ่6เหรียญหรือบางทีเขาอาจจะใช้ account ปลอมมาส่องคุณปะ หรือ เหมือนแบบทำทีท่าเป็นคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะเข้ามาจีบคุณน่ะ แต่จริงๆแล้ว คนหน้าใหม่ๆคนแปลกๆที่ทักเข้ามาจากสื่อโซเชียลอะ แล้วคุณยังไม่ได้เห็นหน้าเขาคือไม่รู้ว่าเขาเป็นใครอาจจะเป็นเขาคนเก่า คนเก่าที่กลับเข้ามาก็ได้ นะคะคือเขาจะ action แบบไม่แสดงตัวตนอะเข้าใจไหมคนคนเนี้ยจะไม่ได้แสดงตัวตนว่า ตัวเองเป็นใครคือเขาจะไม่ทำให้คุณรู้เลยอะค่ะ ฉะนั้นคุณอาจจะต้องระวัง account แปลกๆคนแปลกๆ choice แปลกๆตัวเลือกแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยเข้ามา คนแปลกๆคนใหม่ๆที่เข้ามาพอเปิดเผยตัวตนมาก็คือเป็นคนคุ้นเคยที่เรารู้จักอดีตความรักอดีตแฟนอะไรอย่างนี้นะคะ มาดูบทสรุปเลย บทสรุปคุณกับเขาเนี่ยยังไง ราชินีเหรียญนะคะบทสรุปคุณกับเขา1ดาบ เด็กไม้ บทสรุปคุณกับเขาก็ไม่มีอะไรไงสรุปคือคุณก็ไม่เอาเขาไงจบคือจบ2ไม้เท้าเขาจะไปทำอะไรได้นอกจากติดตามคุณได้ทั้งสื่อโซเชียลหรือแอบส่องก็เท่านั้น ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าคุณเองก็ตั้งกำแพงอยู่แล้วและถ้าคุณจำเป็นจะต้องมีความรักขอเลือกคนใหม่ หรือถ้าคุณยังไม่ได้พร้อมเปิดใจให้ใครคุณก็ไปเรื่อยๆของคุณตามสไตล์ของคุณแบบไม่ยึดติดไม่ผูกมัดอะไรกับใครนะคะ ทีนี้เรามาดูราศีที่เกี่ยวข้องนะจ๊ะ เห็นเป็นชาวราศีมีนนะคะมีชาวมังกรมีชาวสิงห์ มีชาวพฤษภ มีชาวกันนะคะ มีชาวกรกฎ มีชาวเมษ มีชาวมิถุนแล้วก็มีชาว พิจิกนะคะ แล้วก็ชาวกุมด้วยค่ะขอบคุณค่ะที่ติดตามกันมาตลอดไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย